ป้ามันตามมานะ แต่มันไม่กัดนะ เดี๋ยวขอขอใหม่ครับมันตามมาแต่มันไม่กัดนะ อู้นี่กัดครับ สายสายเดินนะครับสายเดินสายเดินสายเดินครับ ขอวัดเลยดีกว่าครับ มาแล้ว มาตามมากัดนะครับเป็นปลาช่อนนะ นี่นะครับเหยื่อ เค โอ ของเรานะ ปลาช่อนไซส์น่ารักครับแต่น่ารักแต่น่ารักโอ้ยโอ้ยขาดขาด ขาดหมดแล้วลูกพี่ดิ้นซะจนขาดหมดแล้วหางหนอนผมอะ หางหนอน เค โอ ขาดไปแล้วนะครับนี่นะได้ปลาช่อนไซส์สวยๆมากนะครับ อ่า